คืออย่างนี้นักเรียน เรามาเริ่มตรงที่ว่า วัฏจักรของชีวิตนะครับวัฏจักรของชีวิตมันคือมันคือความจริงมันคือสัจธรรมว่า เมื่อนักเรียนเกิดนักเรียนโตแล้วขอความคิดเห็นด้วยว่า ควรจะเป็นอะไรยังไงนะครับควรจะเป็นอะไรยังไง เราอยู่คนเดียวได้ไหม ได้ได้ครอบครัวเราอยู่เพียงครอบครัวเดียวได้ไหมเพราะเป้าหมายของชีวิตจริงๆคือความสงบสุขถ้าที่ใดก็ตามมีความสงบสุขที่นั่นคือที่ที่ น่าอยู่ที่สุด ใช่ไหมครับนะนั้นถึงเราเป็นคนคนที่ตัวทาง เรื่องราว คนก็ต้องที่ชื่อว่า น่าจะทำให้ เพื่อนักเรียน
โดยมหาวิทยาลัยน่านนะครับ เราก็ได้ วางแผนดำเนินการโครงการโดยภายใต้ชื่อโครงการว่าโครงการน่านเรียนรู้สืบสานเมืองแห่งศิลป์นะครับ
ทักทายหน่อยเร็ว
ในโครงการนี้มีทั้งหมด
วางวางคนอื่นเขา
ห้ากิจกรรม ที่เป็นโครงการย่อยๆนะครับ ในวันนี้ทางจังหวัดเชียงรายโดยตรงน่านเอง นะครับได้นำกิจกรรมต่างๆ ที่มาเรียนรู้ โครงการน่านเรียนรู้นะครับ โดย เน้นในการถ่ายภาพมหาวิทยาลัยสงฆ์
อ่าทีละคนทีละคนทีละคน
ผมต้องขอกราบขอบคุณคณะ พวกเราทั้งหมดนะครับที่มา จากการที่เราได้รับฟังคุณพ่อพระคม ได้พูดให้พวกเราฟังในเบื้องต้น นั่นเป็นชีวิตจริง และก็เป็นสิ่งที่จริง และก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นที่สุดของมนุษย์ในโลกนี้ ที่ต้อง ดำรงชีวิต ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ มีความจำเป็นกับชีวิต นะครับ ผมสำหรับวันนี้นะ เราอาจจะเตรียมกันแค่ประมาณนิดนึงว่า เราจะพูดถึงเรื่องของศิลปะ
นี่กัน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 
แต่ศิลปะความหมายกว้างใหญ่ไพศาลมาก
เดี๋ยวให้ที่ให้เพื่อนเล่นบ้างอ่ะเล่นมา เล่นมา
ศิลปะคือชีวิต
แย่งทีละคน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 
เราลองนึกภาพ ว่าตั้งแต่ตื่นแต่เช้าจนกระทั่งถึงนอน
อ่าต้องกดด้วยกด
ตอน ค่ำตอนดึก ทุกเวลานาทีเราอาศัยคำว่าศิลปะ มาตั้งแต่ต้น เอาง่ายๆเมื่อเราตื่นนอนเรามองภาพที่นอนเรา
อย่าแย่งกัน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  ทีละคนทีละคนอ่ะอันนี้นะ
ใครบ้างที่ไม่ชอบที่นอนสวย
อ่า
ไม่ชอบ ที่นอนที่ ไม่มีดอกไม้รูปสัตว์เล็ก ความเมตตา จากคณะ พี่ๆพ่อๆที่ ได้มาให้ความรู้กับพวกเรา ซึ่งที่จริงแล้วเริ่มแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็เตรียมการมาก็พอสมควร
อ่าทีละคนทีละคนทีละคน
ผมต้องขอกราบขอบคุณคณะ พวกเราทั้งหมด นะครับที่ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา จากการที่เราได้รับความอนุเคราะห์ พูดให้พวกเราฟังในเบื้องต้น นั่นเป็นชีวิตจริง และก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นที่สุดของมนุษย์ในโลกนี้ความจำเป็นกับชีวิต นะครับ ผมสำหรับวันนี้นะแต่เช้าจนกระทั่งถึงนอน
อ่าต้องกดด้วยกด
ตอน ค่ำตอนดึก